ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง 3 ฮานอยของแม่น้ำปั่น วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูด 6 กับ 3 ฟัน 6 เจาะ 63 64 35 ชุด 3 ตัว 635 ตัวกัน 38 และ 68 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำปั่น บารมีเทวดา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ